คู่แฝดกลับคืนสนามตบ ต้นสังกัดของคู่แฝดเกาหลี ยื่นเรื่องไปยังฝ่ายจัดการแข่งขัน ขอใส่ชื่อของทั้งคู่ในลีกฤดูกาลหน้า สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเกาหลีหรือว่าโคโวนะครับ ได้กำลังจะพิจารณาอนุญาตให้อีแจยองและอีดายอง นักวอลเลย์บอลคู่แฝดของทีมชาติเกาหลีใต้ สามารถกลับมาลงเล่นในสนามลีกอาชีพ ในฤดูกาลหน้าได้นะครับ ก็คือฤดูกาล 2022 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้คู่แฝดที่ถูกแฉถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ ในการรังแกเพื่อนในวัยเรียน จนทำให้ทั้งคู่ถูกแบนจากทั้งทีมชาติและสโมสรอย่างไม่มีกำหนด และในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ อีดายองคู่แฝดมือเซตก็ได้มีข่าวที่จะย้ายไปร่วมกับทีม PAOK ในประเทศกรีซนะครับ แต่ว่าต้นสังกัดของทั้งคู่อย่างฮึงกุ๊กไลซ์พิงค์สไปเดอร์ก็ยังไม่อนุมัตินะครับ แต่ว่า กำลังเตรียมยื่นหนังสือนะครับ ขอส่งทั้งสองคนกลับมามีรายชื่อแข่งขันลีกอาชีพในฤดูกาลหน้า และทางโคโวอยู่ในการพิจารณาอยู่นะครับว่าจะอนุมัติให้ทั้งคู่กลับมามีชื่อแข่งขันได้อีกครั้งหรือไม่ ซึ่งทั้งคู่ถ้าได้รับการอนุมัตินะครับ จะทำให้อีดายองฝาแฝดในตำแหน่งมือเซตก็จะได้ย้ายไปร่วมทีมกับ PAOK ทีมในลีกสูงสุดของประเทศกรีซนะครับ ตามข่าวที่ก่อนหน้านี้ และ ขณะเดียวกันนะครับ อีแจยองฝาแฝดหัวเสา ก็จะได้กลับมาลงเล่นให้กับฮึงกุ๊กพิงค์สไปเดอร์ในฤดูกาลนะครับ ก็ต้องมา ลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ